สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุกคนเด้อจ้ามื้อนี้อ้นสิมาเฮ็ดก้อยหมากหลิ้นไม้เด้อจ้า ตอนนี้สาวกุ้งเพิ่นกำลังทำการซอย ทำการซอยหมากหลิ้นไม้ ซื้อมาแต่ดนแหละพี่น้อง แต่เอาเข้าตู้ไว้บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ
ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่บ้านโคก มื้อนี้อ้นสิเฮ็ดก้อยหมากหลิ้นไม้แล้วก็ แกงเห็ด เห็ดอ่าเห็ดบดขอนเนาะ แล้วก็เห็ดเข็มแกง ใส่กัน แต่อ้นสิเฮ็ดหมากหลิ้นไม้ก่อนแล้วสิ เฮ็ดแกงเห็ด มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อก้อยหมากหลิ้นไม้วิธีของอ้นนั่นสิเฮ็ด แบบใดเฮ็ดแนวใดเด้อจ้า ก็ซอยแล้วเด้อจ้าพี่น้องหมากหลิ้นไม้ซอยแล้วแล้วหมากหลิ้นไม้นี่ก่อนเฮาจะสิก้อยกะกะบ่ได้ยากเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็เอาไปเผาไฟแล้วเฮาก็เอามาขูดน้ำดำออก แล้วเฮาก็เอามาซอยเฮาซอยแล้วแล้วเฮาก็สิใส่เกลือ แล้วเฮาก็สิเอาไปอั่น ล้างน้ำ แบบว่าคันเฮาเฮ็ดไปนี่มันสิบ่ขมปานใดนะพี่น้อง แต่อิงตามคันผู้มักกินขมแท้ๆกะคือซอยแล้วแล้วก็เฮาก็ เอามาก้อยเลย แต่อ้นให้มาคั่นกับเกลือก็สิไปอันคั่นน้ำขมๆออกก่อนนะจ้า เดี๋ยวอัน รอติดตามพี่น้อง อ้นก็สิอัน เอาไปล้างน้ำแล้วก็สิเสียมาก้อยเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็ล้างแล้วเด้อจ้า ก็สิใส่ผงชูรสน้อยหนึ่ง อ้นสิใส่น้ำปลาก้อยใส่น้ำปลา มะนาวเลยค่ะ อย่ามันเค็มนะพี่น้อง หมากหลิ้นไม้สองมาก มากหนึ่งอ่ะมันแก่ ได้อัน น้องเรื่องหมากหลิ้นไม้ สองพัก สองหมาก อ้นก็สิมาใส่ข้าวคั่ว ใส่หมากเผ็ดผง เสียงนางปูเป้นางปูเป้กับสีเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เมิดก็ขอโทษน้ำละลายแพ็กไตบ่ได้ ก็ใส่ผักหอม คันมีอันซีนหมูกา ผักผักซีนหมูพี่น้อง ผักแล้วเอามาคั่วเอามาคั่วแล้วก็เอามาก้อยใส่กับหมากลิ้นไม้นี่แซ่บ แต่อ้นนั่นสิใส่แต่ หมากลิ้นไม้ผักหอมผักคั่วนี่แหละ อ้นบ่ได้ใส่ซีนหมู ใส่หมักนาวด้วยจ้า ใส่หมักนาว กินแบบบ้านนอกเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านนอกกินแบบบ้านนอก แล้วบัดนี้ แล้วแล้วพี่น้องสูตรของอ้นก้อยหมากลิ้นไม้ มื้อนี้กะไปเบิ่ง อ้นสิแกงเฮ็ดต่อเด้อจ้า นี่ก็คือเฮ็ดอ้นสิแกงเด้อจ้า คือเฮ็ดบด เฮ็ดธรรมชาติเลยพี่น้องตอน อ้นไปทางตลาดทางแบงยมราชเนาะพี่น้อง แล้วอ้นซื้อมาว่าสิแกงแต่อ้นก็ยังบ่ได้แกงค่ะก็สิได้แกงมื้อนี้แหละ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าว่าอ้นสิแกงใส่หยังแหน่มีหยังแหน่เด้อจ้า นี่ก็คือน้ำยานางกำลังโพดพี่น้อง บัดนี้อ้นก็สิเอาเห็ดลง ก็มีเห็ดเข็มนำเด้อจ้าที่อ้นสิแกงเด้อจ้ามีเห็ดเข็มนำ อยากมืดเนี่ยขอโทษขออภัยเด้อจ้าเพราะว่า โทรศัพท์มันจึงใส่เต้าแหละมันฮ้อนมันก็เลยอ่าใต้แฟลชบ่ได้ อ้นเอากะ เห็ดบดลงแล้วแล้วอ้นก็จะเอาเห็ดเข็มลงเด้อจ้า เอาเห็ดเข็มลง ข้าวเบื่อแล้วเด้อจ้าอ้นตำแล้วแล้ว เราก็จะเอาลง หม้อเห็ด ใส่ข้าวเบื่อแล้วเด้อจ้าใส่ข้าวเบื่อแล้วก็มีเห็ดเข็มนำเด้อจ้า เอาเห็ดเข็มใส่น้ำแกงปนเดียว เป็นตาแซ่บบ่ ยังบ่ได้ปรุงหยังเลยพี่น้องเดี๋ยวอ้นสิใส่หยังปรุงหยังเดี๋ยวรอเบิ่งเด้อจ้า ใส่แป้งนัว สิใส่ปลาแดก บ่ทัน อันนี้ก็คือผักเฮาสิแกงใส่เห็ดเด้อจ้าก็มีผักมันแก้วเนาะยอดของมันแก้วแล้วก็ ยอด ยอดผักแป้งนัวหรือว่ายอดผักผงชูรสแล้วก็มีผักติ้วเด้อจ้า ผักกะอ้นเก็บมาเมื่อวานนี่พี่น้องเก็บอยู่สวนแม่ว่าสินึ่งปลาแล้วเพิ่นบ่ได้นึ่งเมื่อวานนี่ เพราะว่า เพิ่นเปิดตู้เปิดเพลงแล้วเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็เลยบ่เฮ็ด ก็เลยอ้นก็เอามาแกงใส่เห็ด นี่ก็ผักนางตู่เด้อจ้าหรือว่าผัก นางรัก สิแกงใส่เห็ดเด้อจ้า หม้อผดแล้วเด้อจ้า หม้อผดแล้ว อ้นก็สิใส่ผัก ผงชูรสผักมันแก้วผักติ้ว คน ให้ผัก ผักมันแก้วผักผงชูรสสุกแล้วผักติ้วสุกแล้วอ้นก็สิใส่ผักนางตู่น้ำหลัง คันมืดก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าโทรศัพท์นี่ถ้ามันถึงฮ้อนแล้วมันสิ ดับ ถ้าว่าฮ้อนแห้งแล้วมันสิดับเลยดับเอง ถ้าดับขอโทษนำหลาย สุกแล้วพี่น้อง อ้นก็สิใส่ผัก นางตู่ ผักนางตู่ ผักนางตู่ก็เก็บเอาในเฮือนนี่พี่น้องบ่ได้ซื้อดอก ผักผงชูรสมันก็เก็บเอาในสวน มันแก้วก็เอาในสวน ผักติ้วแล้วเพิ่นแถมมาน้ำเฮ็ดอ้นซื้อเฮ็ดแล้วเพิ่นแถมให้เลย ทำการตักเด้อจ้า แล้วแล้ว
แซ่บได้เห็ดเข็มสับ
เฮ็ดเค็มแน่แล้วก็เฮ็ดอันนั้นแหละ
เข็มก็เห็ดขาว
เฮ็ดเค็มกับเฮ็ดขาว
นัวขนาดเนาะ
บ่มีน้ำ
มันมีน้ำเลย
ต้นแกงคือว่าน้ำหลายๆได้ไหม
อ้าวมันเย็นแล้วมันก็ไข่เขาเบื่อแล้วจะใส่เขาเบื่อหลาย
อีพ่อก็บ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยไปป่าอีกแล้ว
มันดีปะ
เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ก้อยหมักลิ้นไหมแล้วก็มีแกงเห็ดเด้อจ้ามาเด้อมาสุขุสุคนเด้อจ้า สบายดีพี่น้องอ้นก็สิมาลาคลิปเด้อจ้าคลิปที่เฮ็ดก้อยหมักลิ้นไหม้กับแกงเห็ดเด้อจ้าคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ้นมหาไซเด้อจ้าแล้วก็ช่องแม่จีดพอแอร์เด้อจ้าสบายดีบ๊ายบาย